สวัสดีครับพบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับมาอีกแล้วนะฮะสุดยอดรถเก๋งฮัชแบ็กสมรรถนะยอดเยี่ยมจากค่าย มาสด้า ฮะวันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยแล้วก็ปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วครับขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบเอ็ด Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวท็อปเบนซิน สองจุดศูนย์ เอส พี ไม่ สองหมื่น Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะฮะรถเก๋งฮัชแบ็กห้าประตูทรงสปอร์ตขวัญใจวัยรุ่นสมรรถนะยอดเยี่ยมจากค่าย Mazda ครับโดดเด่นทั้งสมรรถนะของเครื่องยนต์โครงสร้างแข็งแรงปลอดภัยขับสนุกช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบยึดเกาะถนนและออปชั่นล้ำๆครับวันนี้เอาตัวท็อปมาให้ดูเลยคันนี้เลยฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ เบนซิน สองจุดศูนย์ เอส พี ใหม่ สองหมื่น มาด้วยค่าตัวป้ายแดงนะฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห เรียกว่าล้านสองทอนพัน เป็นโมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆเลย รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สองหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคือเต็มราคาครับ อ่ะ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เลยนะฮะ เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าสวยขนาดไหน สภาพผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาสวยแค่ไหนมาดูกันเลยนะครับ ก็จะได้กระจังหน้านี่โมเดลแบบนี้ก็จะยุคนี้ก็จะฮิตกระจังหน้าแบบลายกริดด้านในเป็นพลาสติกดำเงานะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้าด้วย โลโก้เป็นอะคริลิกเท่ๆ โอ้โห ใหญ่เต็มฝ่ามือกล้องรอบคันอีกต่างหาก ล้อมกรอบด้วยคิ้วโครเมียมหรูหราไฮโซแบบนี้เลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟสวยใสปิ๊งเลยนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะครับโคมไฟหน้าสอง สองฝั่งสวยใสใช้ได้ปิ๊งปิ๊งเลย ด้านล่างรุ่นนี้จะไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะ จะเป็นไฟเลี้ยวเท่ๆนะครับอ่ะล้างขึ้นมาแล้วนะครับ ฝากระโปรงกันก่อนเลย สีสันเจ้าของเดิมให้มาก็ถือว่าโอเค ก็ดูดีสะเก็ดหินมีบ้างเบาๆ แต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดครับ ไม่ต้องไปทำอะไรปล่อยตามธรรมชาติเลยเคาะไปยังโอเค ยังบางยังใสกันชนก็เช่นเดียวกันนะครับ นะสีสันเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของเดิมอาจจะเคยมีเก็บมาบ้างนะเป็นบางชิ้นนะฮะอันนี้เราดูแล้วก็ตอนนี้เขาให้มาก็เรียบร้อยแล้วล่ะนะ เออกันชนนี่โอเคนะผ่านสบายๆไม่ต้องไปทำอะไรภาพรวมแถบขวานะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาตอนนี้ล้างขึ้นมาผมว่าคันนี้น่าจะล้างแล้วตั้งขายได้เลยนะครับไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้วกาบพลาสตรงพลาสติกอะไรให้มาสวยๆเลยผิวพรรณใสๆเคาะไปยังบางยังใสผิวเนียนเป็นเนื้อเดียวกันมือจับสีเดียวกับตัวรถมี Smart Entry ให้ด้วยมีฟิล์มมาให้เราเรียบร้อยเลยกระจกข้างรุ่นนี้สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆมีกล้องให้รอบคันสามร้อยหกสิบองศาและตัวท็อปต้องมี Sunroof ที่หลังคาเท่ๆแบบนี้นะครับตัวหลังคาด้านบนก็ใช้ได้นะครับล้างขึ้นมาสวยเลยไม่ต้องทำอะไร ล้อแม็กตัวท็อปครับ มาในลายเอ่อเป็นสีเทาเข้มสีเทา hyper นะครับดิสเบรกหน้าหลังเลยเนื้อแม็กด้านหน้าก็ใช้ได้นะครับโดยรวมถือว่าก็ยังโอเค ยังดูดีอยู่นะครับยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Dunlop นะครับ Dunlop เอส พี Sport Max ศูนย์ห้าศูนย์เบอร์ เอ่อเดี๋ยวโทษเบอร์สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปดเลยนะครับเป็นยางเดิมติดรถจากโรงงานนะครับปียี่สิบเอ็ดแท้ๆนะฮะ ด้วยความวิ่งน้อย สองหมื่น โลดอกยังสวยมาก ไปตามนี้ได้เลยนะผมว่าอีกสี่ปีได้แน่นอนซุ้มล้อสวยงามนะไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักนะครับ ล้อหลังก็ดิสเบรกและแม็กด้านหลังก็สวยใช้ได้นะครับดูแล้วก็เรียบร้อยไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางพร้อมตัวรถปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ วิ่ง สองหมื่น กิโลดอกก็ถือว่ายังเหลือเยอะยังสวยมากนะครับไปตามนี้ได้เลยซุ้มล้อสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักไม่มีสนิมนะครับ อ่าโครงสร้างกันต่อครับสะโพกหลังขวาฮะเปิดมาแล้วโอ้โหพลาสติกยังไม่แกะเลยเดี๋ยวเราค่อยวนมาดูนะครับ เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยเดิมใสนะฮะซอกในเดิมๆจากโรงงานไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักเสากลางขวาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ขวานะฮะเรียบเนียนสวยงาม Made in Thailand เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ดี เอ็ม ลงท้ายด้วย ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสี่เก้าหกหก เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวสวยเลยนะครับนี่นะด้านในสวยหมดนะซอกในเดิมหมดน็อตแก้มขวาเดิมๆไม่มีขยับไม่มีรอยถอด มาดูด้านหลังกันเลยนะฮะรถเก๋งสไตล์แฮชแบ็กก็ด้านหลังจะมีสปอยเลอร์มาให้เป็นสีดำเงาเท่ๆเลยมีไฟเบรกให้เรียบร้อยนะฮะไฟท้ายซ้ายนี่ดีไซน์กลมๆเท่มากซ้ายสวย ขวาก็เท่นะ กระจกเดิมของ มาสด้า นะ พร้อมฟิล์มรอบคัน ฝากระโปรงท้ายสีสันถือว่าสวยเลยนะครับ เรียบร้อยไม่ต้องทำอะไร กันชนล่ะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลย กันชนฝั่งนี้โอเค สวยๆ ใสๆ นะฮะ อ่า ด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำ มีเซ็นเซอร์ด้วย แล้วก็ยังดูดีนะฮะ ไฟทับธงทับทิมอะไรยังสวย ได้ท่อไอเสียคู่ด้วย เท่มาก นะครับ ท่อนท้ายเป็นพลาสติกนะฮะ ก็โดยรวมก็ถือว่ายังดูดี กันชงกันชนอะไรยังดูดี ก็ไปตามนี้ได้เลยนะครับ ฝากระโปรงท้ายรู้สึกจะเป็นไฟฟ้านะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่า ใช่นะ เป็นไฟฟ้านะฮะ นี่ไฮโซมาก เปิดมาแล้ว ตะเข็บด้านหลังสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิท ขออนุญาตเอาแผ่นบังสายตาลงก่อนละกัน เพื่อความสะดวกในการดูซอกซอก อ่ะ น็อตฝาโปรงเดิมหมดนะฮะ ไม่มีถอดไม่มีขยับ น็อตฝาโปรงเดิมหมดทุกตัวนะฮะ ตะเข็บด้านหลังเม็ดอาร์คสวยงามแห้งๆ สติกเกอร์เรียบเนียน ไม่มีงัดแงะแกะเกา ฝากระโปรงท้ายแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสวยใสจากโรงงานนะฮะ อ่ะ ด้านหลังมีถาดรองกันกระแทกพลาสติกยังไม่แกะเลยพี่น้อง นะ มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะฮะพรมพื้นนี่เนียนกริบเลย นะครับ ล้ออะไรเป็นล้อกระทะนะฮะ แต่รุ่นท็อปนี่จะมีซับวูฟเฟอร์ยี่ห้อ Bose มาให้เราด้วยนี่ สายบันเทิงถูกใจแน่นอน แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครัน นะพื้นล่างเดิมสนิทนะฮะ แห้งๆเดิมๆ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะ ไม่มีชนหนักไม่มีติดแก๊สนะครับอ่ะแหวกเบาๆ แนวซิลิโคนแห้งๆ เดิมๆ ผิวพรรณเดิมๆ เดิมทุกอย่างนะฮะ ภาพรวมแถบซ้าย สีสันนะครับ แถบนี้เจ้าของเดิมให้มาก็โดยรวมถือว่าก็ใช้ได้นะฮะ สวยเนียนใส ดูแล้วไม่ต้องทำอะไรกาบพลาสตรงพลาสติกอะไรเรียบร้อยเลย กระจกข้างมีไฟเลี้ยวเท่ๆ พร้อมกล้องรอบคัน มีฟิล์มมาให้เสร็จสับขอบคุณมาก Smart Entry มีซ้ายขวาเลย ดิสเบรกหน้าหลังแม็กหลังซ้ายก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้นะฮะ ยางดันลอปติดรถมาจากโรงงานปียี่สิบเอ็ด ดอกยังเหลือเยอะนะครับ นี่ยังสวย ซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอะไร ล้อหน้า นะครับ ก็สวยฮะ สี่ล้อก็สวยหมดนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลย ยางปียี่สิบเอ็ดนะครับ พร้อมตัวรถนะครับ ดอกยังเหลือเยอะฮะ วิ่ง สองหมื่น กว่าโล ซุ้มล้อสวยงาม ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมอะไร สะโพกด้านหลังฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้ายฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมหมดนะฮะ ไม่มีงัดแงะแกะกาวอะไร สติกเกอร์อยู่ครบ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาามตลอดทั้งแนว ซอกในประตูน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับ ภาษีสิงหานะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขาบอกเขาต่อแล้วนะ เดี๋ยวเขาส่งตามหลังมาให้นะฮะ เพราะฉะนั้นภาษีเดี๋ยวหมดปีหน้านะฮะ กระจกเดิมของ มาสด้า พร้อมฟิล์ม สาม เอ็ม เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไป มาดูสเปคเครื่องยนต์กันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า รองรับได้ถึง อี แปดสิบห้า ด้วยนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบสี่ โลลิตร จับคู่กับเกียร์ออโต้ หก สปีด ใหม่ สองหมื่น เท่านั้นเอง โครงสร้างกันเลยครับ ซอกในฝั่งขวานะฮะ น็อตเดิมครับ ไม่มีขยับไม่มีรอยถอด เบ้าโช้คแห้งสนิทครับ เม็ดอาร์คสวยงาม เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามชัดเจน ซับในด้านขวาฮะ รูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะ แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดฮะ แชสซีมองลงไปสวยๆใสๆเลยคานหน้าของ มาสด้าชอบใช้เหล็กสีดำฮะ สวยเดิมหมดเม็ดอาร์คสวยงาม แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเลยนะฮะ คานหน้าเป็นพลาสติกสีดำนะฮะ ตามสไตล์ มาสด้า marking แต้มสีจุดต่างๆ นี่อยู่ครบเลย น็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์ครบเลยนะฮะ คานซ้ายเป็นเหล็กสีดำเม็ดอาร์คสวยๆเลยนะฮะ แบตเตอรี่ถ้าเกิน หก เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ ถ้าไม่เกิน หก เดือนไปตามนี้ เบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันเม็ดอาร์คสวยงามชัดเจนนะฮะซับในรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยๆเลย แก้มซ้ายน็อตเดิมทุกตัวฮะ ไม่มีถอดไม่มีขยับ ซอกในน็อตเดิมนะฮะ ฝาหน้าก็น็อตเดิมครับ ไม่มีถอดไม่มีขยับเลย ด้านใต้แห้งสนิทนะฮะ เดิมๆโรงงานกันร้อนยังสวยมาก ฝากระโปรงแท้สลักโลโก้ มาสด้าแบบนี้เลย แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะฮะ รูคมรูกลม แนวซิลิโคนเดินตรงแนวน็อตเดิมทุกตัวฮะ ไม่มีรอยถอดเลขเครื่องแถมให้ พี อี ห้าศูนย์สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าสี่ เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกัน มาดูตัวท็อปกันเลยฮะ นอกจาก Sunroof แล้วก็จะได้เบาะไฟฟ้าครับผม เป็นเบาะหนังแท้ด้วยนะครับ คันนี้เท่าที่จำได้เป็นสุภาพสตรีขับ ดูลักษณะเนี่ยขับไม่เกินสองคนแน่ๆ เพราะด้านหลังนี่พลาสติกยังไม่แกะเลย ได้เบาะไฟฟ้าหนังแท้เนื้อเดิมทุกชิ้นจากโรงงานนะ ฟอกขึ้นมาก็ถือว่ายังสวยดูดีนะครับ นี่แผงประตูสวยเลย นี่เนียนกริบกริบ ได้ชุดเครื่องเสียงลำโพงโบสอเมริกา นี่สติกเกอร์โดยส่วนใหญ่ยังไม่แกะเลยนะครับ ไมล์สองหมื่นโล โครเมียมสี ดำนะ ตัดช็อกโกแลตนะ โอ้ สวยมาก ด้านหลังโอเค อ่า ฟิล์มก็ใช้ได้พอได้นะฮะ เจ้าของเดิมให้มาก็ยังโอเค แผงโอเค สวยเลยนะ สติกเกอร์อะไรยังไม่แกะเลยฮะ สวยกริบเลย ด้านหลังไม่มีคนนั่งแน่นอนดูลักษณะอย่างนี้ขับไม่เกินสองคนฮะ มีแอร์หลังด้วยนะฮะ อ่ะ มี พรม ห้า ดี ให้ด้วยขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวแหวกแหวกให้ดูหน่อยละกันนี่สวยกริบสวยกริบนี่สวยเลยนะเนียนเลย ด้านบนจะแหวกยังไงดีล่ะ อ่ะแต่เป็นว่าสวยแน่นอนมาเพราะว่ายังไม่มีการใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับด้านหลังนะฮะ แผงท้ายนะครับ พลาสติกสวยเลยฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเนียนเนียนแผ่นบังสายตานะฮะถ้าไม่ชอบเก็บไว้บ้านได้นะฮะ ถ้าต้องการใช้ก็แขวนไปนะฮะ เจ้าของเดิมมีติดกล้องแถมมาด้วยโอ้ยขอบคุณมากฮะให้ออปชั่นมาด้วยนะพื้นที่เก็บสัมภาระก็กลางๆนะฮะไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีพอดีนะครับ ประตูหลังซ้ายนะครับสวยเลยเนียนกริบฟิล์ม สาม เอ็ม กรุบกรุบสวยๆเลยอ่ะบอกให้ดูนิดนึงนะ นี่สวยเลยนะฮะเนียนกริบเลยนะฮะสวยมากนะครับประตูหน้าซ้ายฮะโอ้โหสวยเลย เผลอๆจะขับคนเดียวสติกกงสติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบเลยนะฮะฟิล์มสวยๆเลยเบาะนี่จะเป็นไฟฟ้าคนขับตัวเดียวนะฮะเนื้อเบาะที่เห็นนี่ก็ของเดิมโรงงานทุกชิ้นนะเนียนมากนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าไปอ่ามาลองขับกันเลยนะฮะ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับตัวท็อปเลย สองจุดศูนย์ เอส พี นะฮะขออนุญาตปิดฝาท้ายก่อนแล้วกันรุ่นนี้จะได้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ นะฮะ กุญแจเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ มีสำรองให้ครบเป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะ ไมล์ตอนนี้เท่าไหร่ สองหมื่นหกพัน ฮะน้อยมากเปิดแอร์ก่อนร้อนแอร์ปรับได้เจ็ดระดับฮะเป็นแอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะฮะปรับอุณหภูมิแยกได้มีแอร์ออโต้ด้วยนะ ปรับทิศทางอะไรก็ดิจิตอลหมดนะฮะไล่ฟ้าหน้าหลังอะไรก็ครบเลย คอนโซลด้านหน้านะครับอย่างแรกเลยจะมี HUD Display นะฮะก็คือตัวมาตรวัดสะท้อนกระจกขึ้นมาจะบอกความเร็วด้านหน้าที่กระจกเท่มากวัสดุเป็นหนังนุ่มๆ soft touch สีช็อกโกแลตนี่หรูหราไฮโซมาก แอร์แบ็กนะครับด้านหน้าสองที่เบาะอีกสองเป็นสี่ที่เสากลางอีกสองเป็นหก ด้านหลังไม่เห็นเฮะ เท่าที่ผมเห็นด้วยตาน่าจะหกใบนะครับพร้อมกับเบรก เอ บี เอส หน้าจอนี่มาเท่เลยนะฮะเป็นจอ wide screen จอแนวยาวซึ่งเท่มากนะครับมีกล้องให้รอบคันเลยพร้อมกับ เส้นนำสายตาแบบนี้นี่โอ้โหสุดยอดเฟี้ยวมาก นะครับ กล้องสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับหน้าจอเล่นอะไรได้บ้างเดี๋ยวดูก่อนเป็นสัมผัสหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ตอนแรกนึกว่าสัมผัสไม่ใช่นะต้องดูที่แป้นตรงนี้นะฮะก็อ่ะกดเข้าไปแล้วก็เล่น กดได้ปะไม่ได้นะต้องใช้แป้นสรุปต้องใช้แป้นอันนี้นะ เล่นอะไรได้บ้างเดี๋ยวดูก่อน เมนูเมนูแหล่งสัญญาณนะฮะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี ประมาณนี้นะก็ตามสเปคโรงงานนะฮะ ถัดมาด้านล่างล่ะก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ และอันนี้อะไร โอ้โห สติกเกอร์พี่แกยังไม่แกะเลยฮะ นะเอาไปตามนี้แล้วกันนะฮะ จากโชว์รูมให้มายังไม่แกะเลยร่องวางแก้วน้ำมีให้ โอ้โห ยังไม่แกะเลยพี่น้องฮะ เดี๋ยวไปแกะกันเองนะฮะ สติกเกอร์กันรอยเล็บเนี่ย ของโชว์รูมแถมมานี่ยังไม่แกะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ใส่ไว้ก่อนนะเผื่อใครอยากได้แบบอารมณ์เหมือน feeling เหมือนเพิ่งรับรถป้ายแดง เดี๋ยวไปแกะกันเองนะฮะ เกียร์ออโต้หก speed นะฮะ มี manual mode ด้วย เพิ่มลดเกียร์เนาะโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตก็มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold โอเคมีให้นะครับ ตัวแป้นอะไรต่างๆ สวยเลย ที่เท้าแขนนะฮะ ช็อกโกแลต สีช็อกโกแลตนุ่มๆ เลื่อนได้นิดหน่อย นะ ด้านในถือว่าให้มาใหญ่เลยนะครับ มี power outlet มาให้ มี ยู เอส บี มาให้อีกนะฮะ แล้วก็เจ้าของเดินกล้องหน้าหลังมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมาก เดี๋ยวขอลองใส่หน่อยนะ ว่าใช้ได้ปะ อ่ะ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ปั๊บ นะครับ ก็เขามีกล้องหน้ามาให้นะครับ น่าจะได้แหละ นี่ไฟเข้าแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นคันนี้ไปตามนี้เลยนะฮะ อันนี้น่าจะดูแล้ว น่าจะโอเคนะฮะ ดูแล้วน่าจะดีกว่าที่ผมแถมให้อีก <laughs> นะครับ อ่ะพวงมาลัยกันต่อนะฮะ ก็จะมีแป้น paddle shift อ่าแป้น paddle shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ แล้วก็มี adaptive cruise control ให้นะฮะ มี multi function เพิ่มลดเสียง เปลี่ยนเพลงได้ โลโก้สวยเลย วัสดุต่างๆ สวยเนียนเนียนเลยนะฮะ เนื้อพวงมาลัยเนียนกริบเลยนะฮะ สวยมาก เออ รู้แล้วนะ เดี๋ยวใส่ให้ อ่ะ พวงมาลัยปรับได้กี่ทิศทาง ขึ้นลง เดินหน้าถอยหลัง โอเค ครบ สี่ ทิศทาง เออผมขออนุญาตปิดก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวก่อนออกรถจะเอา เอส ดี card ใส่ให้แล้วกัน เอากระจกไฟฟ้านี่ออโต้หมดเลยทั้ง สี่ บาน เยี่ยมหน้าหลังออโต้หมดนะครับ central lock มี กระจกข้างนะ ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า มี blind spot sensor ด้วยนะฮะ โอ้โห แล้วผมเพิ่งเห็นว่าด้านข้างนี่ออปชั่นจัดเต็มเลย เบาะไฟฟ้าเนี่ย Memory สอง จุดนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า i start i stop ที ซี เอส on off park sensor กล้องรอบคัน โอ้โห ออปชั่นจัดหนักจริงๆ กระจกมองหลังก็ตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติพร้อมเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนนะฮะ ช่องเก็บแว่นเพดานมีให้ ไฟส่องสว่างเป็นหลอดขาว แอล อี ดี ด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางเป็นสวิตช์ร่วมกัน มาสด้าเขาชอบใช้สวิตช์เดี่ยวนะครับ ที่บังแดดเป็นสีเทานะฮะ สวยเนียนกริบเลย กระจกมีไฟส่องสว่างด้วยนะครับ ด้านบนมีเจิมเบาๆ นิดนึงตามสไตล์รถบ้าน อ่ะ แล้วมาถึงไฮไลท์กันนะครับ ตัวท็อปจะมี Sunroof ให้ เท่ๆ แบบนี้เลย นี่เท่มาก นะฮะ นี่ถ้าจะเอาเฉพาะแสงแดดก็ปิดกระจกไป เปิดเฉพาะม่านก็ได้นะครับ นี่รับแสงแดดอ่อนๆนะครับ หรือไม่ชอบปิดไปก็ได้นะครับ เท่มาก ด้านล่างมีอะไรให้เรา เปิดมาแล้วมีแฟ้มให้ด้วยขอบคุณมากนะครับ อันนี้รถมือเดียวผู้หญิงขับนะฮะ เปิดมาดูกันนะ มีคู่มือให้ครบเลย คู่มือใช้งาน สมุดเช็คระยะนะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆเลยนะครับ ออกรถเมษา สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นชื่อสุภาพสตรีนะ เพราะฉะนั้นเพิ่งจะ สอง ปีเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้วารันตีของห้างเนี่ยจะหมดเมษาปีหน้านะครับ อ่ะ สี Machine Grey Metallic นะฮะ แค่ชื่อสีก็กินขาดละ เลขเครื่องยนต์ พี อี ห้าศูนย์สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะครับ แชสซี เอ็ม เอ็ม แปด ดี เอ็ม ลงท้ายด้วย ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสี่เก้าหกหก นะครับ เรื่องของการดูแลเช็คระยะก็สมบูรณ์ครบถ้วนมากๆนะครับ ตอนนี้ไมล์ สองหมื่นหกพัน ล่าสุดเข้าไปตอน สองหมื่นหนึ่งพัน ตอนปีที่แล้วนะฮะ โอ้เอ้ย เพิ่งเข้าครับพี่น้อง ขออภัย คันนี้ไปตามนี้ได้เลยนะครับ เขาเพิ่งเช็คระยะมาให้เราเมื่อตอนต้นเดือนนี้เอง นี่ตอนนี้ขยับไปแค่ สองร้อย โลเท่านั้นเอง ไปตามนี้เลยนะฮะพี่น้องมาสด้าสุขุมวิทนะฮะ เดี๋ยวผมโทรไปขอประวัติเขาให้แล้วกันว่าเขาทำอะไรไปบ้างนะ แต่ว่าคันนี้ไปตามนี้เลย สำเนาทะเบียนรถครับผม คันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งปิดบัญชีไฟแนนซ์มานะฮะ เจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหว รอเล่มส่งมาจากไฟแนนซ์นะฮะ ใจเย็นๆ อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็มาแล้ว โมเดลผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่อนกับทิสโก้ฮะ มือแรกมือเดียวผู้หญิงขับ อุ๊ย ได้ป้ายสามหลักด้วย เก้าแปดห้า เยี่ยมเป็นเลย สีเทาเดิมโรงงาน เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม แปด ดี เอ็ม ลงท้ายด้วย ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสี่เก้าหกหก เครื่องยนต์ พี อี ห้าศูนย์สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าสี่ เบนซิน สี่สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า ไปลองขับกัน อ่ะ คันนี้นะฮะ ใครตามหาอยู่บอกเลยว่าคุ้มจริงๆฮะ ใหม่ สองหมื่น โลเท่านั้นเอง ได้ตัวท็อปสุด ออปชั่นล้นๆแบบนี้เลยนะ อ่ะ เปิดให้แดดเข้าหน่อยละกัน ห้องโดยสารจะได้สว่างนะครับ เอ่อ เดี๋ยวดูก่อนด้านหน้า ตัวนี้ก็ไม่ได้เพิ่มตังค์นะฮะ เจ้าของเดิมก็ไม่ได้เพิ่มเนวี่ ก็จะเป็นเข็มทิศไปนะครับ อ่ะ วงเลี้ยวกันก่อนละกันนะฮะ อยู่ท่านี้ มาดูซิว่าความคล่องตัวใช้ได้ไหม กลับรถไปแล้วอะไรอีก อ่า นะ เดี๋ยวมีรถขวางนิดหน่อยนะฮะ แต่วงเลี้ยวเท่าที่ดูน่าจะแคบใช้ได้นะครับ น่าจะแคบใช้ได้อยู่ กลับรถในพื้นที่แคบๆได้ สบายสบาย อ่า นี่กลับรถได้สบายเลยนะครับ นี่นะฮะ มีขวางนิดหน่อยไม่เป็นปัญหาฮะ นี่โยกทีเดียวผ่านเหลือๆนะครับ ทีเดียวผ่านสบายสบายนะฮะ ร้อยหกสิบห้าแรงม้ากับเครื่อง สองพัน ผมว่าขับทางไกลมันแน่นอนนี่ออกตัวพุ่งเลยนะฮะ โอ้โห พุ่งหลังติดเบาะแบบซูมๆเลย ระบบเบรกเยี่ยมนะ ช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบ เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายห้องโดยสารกว้างออปชั่นล้นๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าค่าตัวระดับเกือบล้านสองใช้ไป สองหมื่น โล เหลือเท่าไหร่ไป ใครตามหา Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวท็อปนะฮะ ไม่อยากให้พลาดเจ้าตัวนี้เลยปีใหม่ไม่น้อยอีกแล้วนะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวท็อปเบนซิน สองจุดศูนย์ เอส พี ใหม่ สองหมื่น เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆเลยนะฮะ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคยนะฮะ มาด้วยค่าตัวระดับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เรียกว่าล้านสองทอนพันหนึ่งเลยนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สองหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับจากค่าตัวเฉียดเฉียดล้านสองนะ วันนี้ใช้ไป สองหมื่น กว่าโล ราคาปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ ราคานี้ยังมี warranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ มาสด้า เช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี ทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย ปีใหม่ไมล์น้อย สองหมื่น โล รถบ้านมือแรกมือเดียว ตัวท็อปอีกต่างหาก ห้ามช้าเด็ดขาด add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปใน Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์ เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม